เปิดคำพูดนนกุลเผยชัดทำไมอยากลองเล่นเป็นพ่อลูกอ่อนตอนอายุยังน้อย อีกหนึ่งมุมที่หนุ่มฮอตสุดๆในตอนนี้คงไม่พ้นพระเอกหนุ่มหน้าใสนนกุล หรือนนท์ชานนท์ที่ถูกเหล่าแฟนคลับและชาวเน็ตจับตามองเป็นอย่างมาก ทั้งเรื่องงานและเรื่องหัวใจ บอกเลยว่าตอนนี้ Lucky in Love Lucky in Game แบบสุดๆ อย่างที่หลายคนรู้กันดีว่าเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาหนุ่มนนกุลได้ออกมาเปิดใจให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องความรัก ซึ่งเจ้าตัวยอมรับแบบแมนๆเลยว่าตอนนี้กำลังจีบนางเอกรุ่นพี่ที่แอฟทักษอร หลังจากที่ทั้งคู่ได้ร่วมงานกันในซีรีส์เรื่องหารักด้วยใจเธอ จนได้พูดคุยกันมากขึ้น เมื่อนานเข้าก็กลายเป็นความรู้สึกชอบจนเผยความในใจกับอีกฝ่าย และก็คุยกับพี่แอฟแค่คนเดียวทำเอาทั้งบรรดาคนบันเทิง รวมถึงแฟนๆที่คอยเชียร์คู่นี้อยู่ถึงกับเฮลั่น และแสดงความยินดีกับทั้งคู่กันยกใหญ่ แม้ว่าทางฝั่งของพี่แอฟจะยังไม่ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้มากนัก แต่ไม่ว่าทั้งคู่จะออกมาเคลื่อนไหวอะไรผ่านโซเชียล ก็ถูกหลายคนแห่เข้ามาแซวกัน ไม่หวาดไม่ไหว เล่นเอาเขินกันเลยทีเดียว